สบายดีทุกคน เคยสงสัยบ่ว่า คนที่เขาประสบความสำเร็จแบบสุดๆหั่นเขามีเคล็ดลับหยัง คำตอบอาจจะง่ายกว่าที่เฮาคิดหลาย มื้อนี้เฮาจะมาลมกันเรื่องปึ้ม The One Thing หรือกฎแห่งสิ่งเดียว ที่อาจจะเปลี่ยนวิธีคิด วิธีเฮ็ดเวียก และวิธีใช้ชีวิตของเฮาไปเลย โดยการโฟกัสใส่สิ่งที่สำคัญที่สุดเพียงอย่างเดียว เฮามาเริ่มกันเลยเนาะ มันมีคำสุภาษิตโบราณอันหนึ่งที่เว้าไว้คมคายหลายว่า ถ้าไล่จับกระต่ายสองโต สุดท้ายจะบ่ได้จักโตเลย อันนี้แหละคือหัวใจของปัญหาที่เฮาหลายคนกำลังเจออยู่ทุกมื้อ เมื่อใดก็ตามที่เฮากระจายพลังงาน กระจายจุดสุมของเฮาไปใส่หลายๆอย่างพร้อมกัน ผลที่ได้รับก็คือ ว่างเปล่า ในภาพทำอิฐนี้เฮามาลองทำความเข้าใจกันก่อนว่า เป็นหยังการพยายามเฮ็ดทุกอย่างให้มันสำเร็จพร้อมกัน จึงกลายเป็นกำแพงอันใหญ่ที่กั้นเฮาบ่ให้ไปฮอดเป้าหมายจักเทื่อ ลองถามใจตัวเองเบิ่งเนาะว่าเคยหูซึกแบบนี้บ่ หูซึกว่าตัวเองหั่นยุ่งตลอดเวลา แล่นไปแล่นมา แต่ว่าพอมาเบิ่งคืนในตอนค่ำๆเอ้า เวียกหยังแด่ที่มันสำเร็จแท้ๆรายการ To Do List ก็ยาวเหยียด แต่บ่ฮู้ซ้ำว่าอันใดสำคัญ อันใดควรเฮ็ดก่อน ถ้าเคยหูสึกแบบนี้ นั่นละคือสัญญาณที่บอกว่าเฮาอาจจะกำลังไล่จับกระต่ายหลายโตเกินไปแล้ว และนี่ก็คือความจริงที่อาจจะทำให้หลายคนตกใจ สาเหตุหลักๆ เลยที่คนส่วนหลายไปบ่ฮอดฝัน มันมันย้อนว่าเขาเจ้าเฮ็ดเวียกหน่อยเกินไปเด้อ แต่มันเป็นย้อนว่าเขาเจ้าพยายามเฮ็ดหลายเกินไปต่างหาก การกระจายจุดสุมของเฮาออกไปหลายทางเกินไป มันคือกับการเอาน้ำถอกใส่ดินทราย มันซึมหายไปหมด ไม่สามารถสร้างการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ได้ เอาล่ะ เมื่อเฮาเห็นปัญหาแล้ว ทางออกมันอยู่ไส ทางออกก็คือการเปลี่ยนแนวคิด มันบ่แม่นการบริหารเวลา แต่มันแม่นการบริหารจุดสุม และนั่นก็คือสิ่งที่เฮาเอิ้นว่ากฎแห่งสิ่งเดียว แล้วสิ่งเดียวนี้มันแม่นหยังกันแท้เว้าง่ายๆก็คือ มันคือเวียกเพียงอย่างเดียวที่สำคัญที่สุด ที่ถ้าเฮาเฮ็ดมันสำเร็จปุ๊บ มันจะส่งผลกระทบคือกับโตโดมิโนโตทำอิฐที่ล่มลง แล้วเฮ็ดให้โตอื่นๆ ล่มตามไปเป็นแถว ปัญหาหรือเวียกงานอื่นๆ ที่เหลืออยู่ จะกลายเป็นเรื่องที่ง่ายขึ้นหลาย หรือบางเทื่ออาจจะบ่จำเป็นต้องเฮ็ดเลยก็ได้ นี่แหละคือพลังของการโฟกัส มันมีหนังเรื่องหนึ่งเนาะชื่อว่า City Slickers มีฉากหนึ่งที่คนจื่อได้ดี มีคาวบอยเฒ่าคนหนึ่งได้ลมกับชายหนุ่มที่มาจากเมือง แล้วบอกว่าเคล็ดลับของการใช้ชีวิตมันมีเพียงอย่างเดียวเท่านั้น แล้วชูนิ้วชี้ขึ้นมา แล้วว่าว่าสิ่งเดียวมีเพียงสิ่งเดียวเท่านั้น สิ่งอื่นๆบ่ต้องไปใส่ใจ พอชายหนุ่มถามว่า แล้วสิ่งเดียวนั้นมันแม่นหยังคาวบอยเฒ่าก็ตอบว่า นั่นคือสิ่งที่จะต้องไปซอกเอาเอง และนี่คือคำถามสำคัญ เป็นคือกับเข็มทิศที่จะพาเฮาไปหาสิ่งเดียวของเฮา ขอให้ตั้งใจฟังดีๆ เนาะ แม่นหยังคือสิ่งเดียวที่ข้อยสามารถเฮ็ดได้ในตอนนี้ ซึ่งการเฮ็ดมันจะเฮ็ดให้เรื่องอื่นๆ ง่ายขึ้น หรือบ่จำเป็นต้องเฮ็ดอีกต่อไป คำถามนี้แหละที่เฮาต้องถามตัวเองตลอดบ่จะเป็นเรื่องเวียก เรื่องครอบครัว หรือเรื่องสุขภาพ แต่ก่อนที่เฮาจะไปฮอดจุดนั้นได้ เฮาต้องทำลายกำแพงความเชื่อผิดๆบางอย่างที่มันฝังหัวเฮามาตลอด ความเชื่อที่สังคมบอกเฮา ที่โตเฮาเองบอกตัวเอง ที่มันคอยดึงเฮาไว้บ่ให้ก้าวไปหน้า ความเชื่อผิดอันทำอิดทุกเวียกสำคัญเท่ากันบ่จริงเลย ความจริงก็คือ มันมีกฎที่เอิ้นว่า แปดสิบทับยี่สิบ ซึ่งหมายความว่าผลลัพธ์ที่ยิ่งใหญ่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ของเฮา มันมาจากการกระทำเพียง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เท่านั้น หน้าที่ของเฮาก็คือการสอกหา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นั้นให้เห็น ความเชื่อผิดอันที่ สอง การเฮ็ดหลาย ๆ อย่างพร้อมกัน หรือ multitasking เป็นสิ่งที่ดี อันนี้ก็ไม่แม่นอีก การเฮ็ดหลาย ๆ อย่างพร้อมกัน ที่เฮาคิดว่ามันคักๆหั่นน่ะ ความจริงแล้วมันคือการฆ่าประสิทธิภาพของเฮาชัดๆ มันเป็นเพียงการสลับเวียกไปมาอย่างไวๆเฮ็ดให้เฮาเสียจุดสุมเฮ็ดเวียกผิดพลาดหลายขึ้น และใช้เวลาดนกว่าเก่า ความเชื่อผิดที่ สาม เฮาต้องมีวินัยที่เข้มแข็งตลอดเวลา โอ้ยไผจะไปเฮ็ดได้ ความจริงก็คือเฮาบ่จำเป็นต้องมีวินัยกับทุกเรื่องดอก เฮาต้องการวินัยเพียงพอที่จะสร้างนิสัยที่ดีขึ้นมาต่างหาก เมื่อสิ่งนั้นกลายเป็นนิสัยแล้ว เฮาก็บ่จำเป็นต้องใส่ความพยายามหลายคือเก่า และข้อ สี่ พลังใจของเฮามีบ่จำกัดบ่จริง พลังใจของเฮามันคือกับแบตเตอรี่โทรศัพท์เลย ตื่นเช้ามาเต็มร้อย แต่พอเฮาใส่มันไปกับการตัดสินใจเรื่องเล็ก ๆ น้อย ๆ ตลอดทั้งมื้อ พอฮอดเวลาที่ต้องเฮ็ดเวียกสำคัญ แบตก็เหลือน้อยแล้ว ความเชื่อผิดที่ ห้า เฮาต้องมี work life balance หรือชีวิตที่สมดุล อันนี้ก็เป็นความเชื่อที่ต้องคิดใหม่ ความจริงก็คือ เพื่อสร้างความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ มันต้องการการทุ่มเทที่บ่สมดุลในบางช่วงเวลา สิ่งที่สำคัญกว่าคือการถ่วงดุล หมายความว่าเวลาเฮ็ดเวียกก็ใส่เต็มที่ พอฮอดเวลาพักผ่อนก็ต้องพักให้เต็มที่คือกัน และความเชื่อสุดท้ายที่อันตรายที่สุด อย่าคิดการใหญ่ มันเป็นไปบ่ได้ดอกบ่แม่นเลย การคิดการใหญ่ต่างหากที่เป็นวิธีเดียวที่จะช่วยให้เฮาก้าวข้ามขีดจำกัดของตัวเอง และค้นพบว่าเฮาเฮ็ดหยังได้แด่ เอาล่ะ พอเฮาทำลายความเชื่อผิดๆที่เป็นอุปสรรคออกไปหมดแล้ว ตอนนี้แหละ ถึงเวลาที่เฮาจะมาลงมือค้นหา สิ่งเดียวที่เป็นของเฮาอย่างแท้จริง ลองเอาเจียกับสอมาลองเฮ็ดไปพร้อมกันเลยก็ได้เนาะ ขั้นตอนที่ หนึ่ง เขียนเป้าหมายในชีวิตที่อยากเฮ็ดให้สำเร็จออกมา ยี่สิบห้า อย่าง เอาหมดทุกอย่างที่คิดออก สอง. เมื่อได้ครบ ยี่สิบห้า อย่างแล้ว ให้เลือกมาเพียง ห้า อย่างที่รู้สึกว่าสำคัญที่สุดในตอนนี้ สาม จากห้าอย่างนั้น ให้ตัดสินใจเลือกมาเพียงหนึ่งอย่างเดียวเท่านั้น เป็นสิ่งที่ถ้าเฮ็ดสำเร็จแล้วจะเปลี่ยนแปลงชีวิตได้หลายที่สุด และนั่นแหละคือสิ่งเดียวที่เฮากำลังซอกหา พอเฮามีสิ่งเดียวที่เป็นเป้าหมายใหญ่ของเฮาแล้ว ขั้นตอนต่อไปก็คือการแยกย่อยมันลงมา มันคือกับการสร้างแผนที่ แต่เฮาจะเริ่มจากปลายทางแล้วย่างกลับคืนมาหาจุดเริ่มต้น มาหาสิ่งที่เฮาต้องเฮ็ดเดี๋ยวนี้ ให้คิดแบบนี้เนาะ เพื่อจะไปฮอดเป้าหมายใหญ่ที่สุดในชีวิตของเฮาได้ สิ่งเดียวที่เฮาต้องเฮ็ดให้สำเร็จใน ห้า ปีข้างหน้าแม่นหยัง โอเค แล้วเพื่อจะบรรลุเป้าหมาย ห้า ปี สิ่งเดียวที่เฮาต้องเฮ็ดในปีนี้แม่นหยัง เฮ็ดแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆ ลงมาจนฮอดเดือนนี้ อาทิตย์นี้ มื้อนี้ และสุดท้ายที่สำคัญที่สุด สิ่งเดียวที่เฮาต้องเฮ็ดในตอนนี้แม่นหยังกันแท้ นี่คือการสร้างขัวเชื่อมจากความฝันไปสู่การกระทำที่จับต้องได้ แน่นอนว่า เส้นทางแห่งการโฟกัสนี้ มันไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบดอก มันมีอุปสรรค มีสิ่งล่อลวงที่คอยขัดขวางเราอยู่ตลอด เฮามาเบิ่งกันว่า มีหยังแด่ที่เฮาต้องระวัง มันมีโจรสี่ตัวที่มักจะมาลักเอาจุดสุมและความสำเร็จของเราไป หนึ่ง. การปฏิเสธบ่เป็น การที่เรารับปากช่วยเหลือทุกคน รับทุกเวียก มันให้เราบ่มีเวลาสำหรับสิ่งเดียวของเราเลย สอง. ความย้านในความวุ่นวาย เมื่อเราโฟกัสใส่สิ่งเดียว แน่นอนว่าเวียกอื่นๆ มันอาจจะกองอยู่ ความรู้สึกนี้มันให้เราบ่สบายใจ และอยากกลับไปทำหลายอย่างคือเก่า สาม. นิสัยที่ทำลายสุขภาพ การบ่นอน กินอาหารที่บ่ดี บ่ออกกำลังกาย สิ่งเหล่านี้มันทำลายพลังงานของเราโดยตรง และ สี่. สภาพแวดล้อมที่บ่ส่งเสริม คนที่เราคบ สถานที่ที่เราอยู่ ถ้ามันดึงเฮาลง ก็ยากที่จะโฟกัสได้ เพื่อสรุปเรื่องทั้งหมดนี้ ข้อยมีนิทานสั้นๆ เรื่องหนึ่งอยากมาเล่าสู่ฟัง มันเป็นเรื่องของพระราชา และขันขอทานที่ไม่มีวันเต็มจักเทื่อ กาละครั้งหนึ่ง พระราชาได้พบกับขอทานคนหนึ่ง และด้วยความเมตตาก็เลยบอกว่าจะให้ทุกอย่างที่ขอทานต้องการ ขอทานคนนั้นก็ได้ยื่นขันใบน้อยๆ ออกมา และขอเพียงอย่างเดียวว่า ขอให้พระราชาช่วยเติมขันใบนี้ให้เต็ม พระราชาหัวเยาะเย้ย แล้วก็เริ่มเอาเหรียญคำ เงินทอง เพชรพลอยต่างๆ ใส่ลงไป แต่สิ่งที่แปลกก็คือบ่ว่าจะใส่หยังลงไป มันก็หายไปหมด ขันยังว่างเปล่าคือเก่า พระราชาสูญเสียทรัพย์สมบัติเกือบทั้งอาณาจักร เพื่อพยายามเติมขันใบนั้นให้เต็ม แต่ก็ไม่สำเร็จ สุดท้ายลาวหมดปัญญาก็เลยคุกเข่าลงถามขอทานว่า ขันใบนี้มันเฮ็ดมาจากหยังกันแท้ ขอทานจึงตอบด้วยเสียงอันแผ่วเบาว่า มันบ่มีความลับหยังดอก เพียงแต่ว่าขันใบนี้ถูกสร้างขึ้นมาจากกิเลสของมนุษย์ก็เท่านั้นเอง นิทานเรื่องนี้มันบอกเฮาว่า ถ้าเราพยายามไล่ตามทุกสิ่งทุกอย่าง พยายามเติมเต็มความต้องการที่ไม่มีวันสิ้นสุดของเรา เราก็จะไม่มีวันพอใจ และไม่มีวันรู้สึกว่าสำเร็จแท้ๆ การค้นพบและตั้งใจโฟกัสใส่สิ่งเดียวที่สำคัญที่สุด ก็เปรียบเหมือนการซอกหาวิธีที่จะให้ขันแห่งชีวิตของเราเต็มได้อย่างแท้จริง ดังนั้นคำถามสุดท้ายที่อยากทิ้งท้ายไว้ให้ทุกคนได้คิดก็คือ หลังจากที่ได้ฟังเรื่องราวทั้งหมดนี้แล้ว ลองกลับไปถามตัวเองอีกครั้งว่า สิ่งเดียวที่สำคัญที่สุดสำหรับชีวิตของเราในตอนนี้มันหยังกันแท้ การซ่องหาคำตอบของคำถามนี้ อาจจะเป็นจุดเริ่มต้นของความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตของเราก็เป็นได้